สวัสดีครับ ฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพ ประเทศสกอตแลนด์ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ ยี่สิบสี่ คิลมาร์น็อคชนะอเบอร์ดีน เอฟซี สามศูนย์ เซนต์มิเรนเสมอดันดีฟุตบอลคลับ ศูนย์ศูนย์ ลิฟวิงสตันพ่ายมาเธอร์เวล ศูนย์สอง ดันดียูไนเต็ดพ่ายฮาร์ทออฟมิดโลเธียน ศูนย์สาม ฮิเบอร์เนียนเสมอเรนเจอร์ส เอฟซี ศูนย์ศูนย์ กลาสโกว์เซลติกชนะเฟาเคิร์ก เอฟซี สองศูนย์ ฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพ ประเทศสกอตแลนด์ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ ยี่สิบสี่ จ่าฝูงเป็นของฮาร์ทออฟมิดโลเธียนมี ห้าสิบสี่ คะแนน ที่ สอง เป็นกลาสโกว์เซลติกมี สี่สิบแปด คะแนน ที่ สาม เป็นเรนเจอร์ส เอฟซี มี สี่สิบแปด คะแนน ที่ สี่ เป็นมาเธอร์เวลมี สี่สิบสาม คะแนน ฮิเบอร์เนียนที่ ห้า เฟาเคิร์ก เอฟซี ที่ หก อเบอร์ดีนที่ เจ็ด ดันดียูไนเต็ดที่ แปด ดาวซัลโวฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพ ประเทศสกอตแลนด์ นัดที่ ยี่สิบสี่ ทาวันด้ามัดวันไฮเซ่ มาเธอร์เวล สิบสาม ประตู เบนจามินเนเกรน กลาสโกว์เซลติก สิบสอง ประตู ลอเรนซ์ ชังคือลัน ฮาร์ทออฟมิดโลเธียน สิบเอ็ด ประตู คลาวดิโอบรากา ฮาร์ทออฟมิดโลเธียน สิบ ประตู คีรอนโบวี ฮิเบอร์เนียน แปด ประตู เจมี่แม็กกรัด ฮิเบอร์เนียน เจ็ด ประตู ไดเซนมาเอดะ กลาสโกว์เซลติก เจ็ด ประตู อาโพโทลอส ตามาเตโลปูลอส มาเธอร์เวล หก ประตู ฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพ ประเทศสกอตแลนด์ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ ยี่สิบห้า คืนวันอังคารที่ สาม กุมภาพันธ์ตีสาม เซนต์มิเรนพบ ฮาร์ทออฟมิดโลเธียน คืนวันพุธที่ สี่ กุมภาพันธ์ตีสองสี่สิบห้า นาที ฮิเบอร์เนียนพบดันดียูไนเต็ด ดันดีฟุตบอลคลับพบมาเธอร์เวล ลิฟวิงสตันพบฟาวเคิร์ก เอฟซี เรนเจอร์ส เอฟซี พบคิลมาร์น็อค ตีสาม อเบอร์ดีน เอฟซี พบกลาสโกว์เซลติก ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ